สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน ที่ฮักที่แพง บ่เคยขาด บ่เคยลืม คอมเมนต์กันเข้ามาตลอดให้กำลังใจกันอยู่บ่เศร้า นะครับ ใส่แว่นตาก็ใส่ยากยากคนดังแมว เออหัวก็เริ่มล้านขึ้น หน้าก็เริ่มดำเข้า หน้ากำดำหมอง อืม ปากกำกินมันหมกคันบ่กินหมกมันกับปากบ่ดำปานนี้พะนะพะนะอันนี้คือคำของคนอีสานโบราณเว้ากันมา มื้อนี้ผมสิมา เว้าเรื่อง ผู้ใดเป็นคนอีสานขนาดแท้ก็สิรู้จักคำ จำกัด คำคำหมู่นี้นะครับ พี่ มงคล นะครับเพิ่นส่งมาให้สายัณห์เจ้าตอบได้จักข้อบ่ว่าซั่นมีอยู่ห้าข้อ คุณเป็นคนอีสานแท้แค่ไหน จงให้คำจำกัดความ ของคำต่อไปนี้ว่าซั่นมีอยู่ห้าข้อ ให้สายัณห์ตอบสิตอบ ลง YouTube ให้พี่น้องโลดแล้วเนาะเพิ่นส่งต่อต่อกันมา ดีมันดีเด้ ต้องขอบคุณ หลายๆนะครับขอบคุณพี่มงคลที่ส่งมา อ่า เจ้าตอบได้บ่สายัณห์ว่าซั่น เอาข้อที่หนึ่ง คำว่าหลุย ข้อกอ บอกว่าการลื่น ข้อขอการพลาด การ บุกตะลุย ว่าซั่นหลุยนี่ก็ การลื่นก็น่าสิบ่แม่นการบุกตะลุยก็น่าสิบ่แม่น มันสิผมสิตอบเป็นขอไข่ พลาด พลาดคือหลุยนะ ยิ่งยางสติ๊กไปนี่ โอ้ยไม่หลุยปุด นี่คือพลาดแล้ว จกเข้าไปจกพลาดนะจกหลุย ลักษณะของการหลุย หรือแท่งหลุย ว่าสิแท่งเอามันเข่าคักๆจักบาทนี่ แต่หลุยออกขานลานออกทางอื่น <laughs> การหลุย ขานลาน <laughs> ต่อ มาข้อที่สองบาทนี่ สุย อันนี้เอา โทรศัพท์ลูกชาย นะครับ เอาโทรศัพท์ลูกชายถ่าย ลองเบิ่งเพราะว่าบ่ได้ถ่ายเครื่องนี้จักเทื่อ อ่าข้อสองสุย ข้อกอบอกว่า โกรธ ข้อขอบอกหาย ข้อข้อบอกว่าเฉียด หลุยนี่เอ้ยสุยนี่ สุยนี่ก็ ข้อข้อกับเฉียด แม่มึงดึกค้อน เซลม่วงแมงสุยปุ๊ด บ่ถือซ้ำ เฉียดไปใกล้ๆ แม่มึงเขาตีกันเมื่อคืนอยู่หน้าห้านหมอลำยิ่งสุยหูกูมานี่แสดงว่าเฉียดหู <laughs> เป็นหนึ่งสั้น เอา คำต่อไปครับ ตำอิดตำก่อ คำว่าตำอิดตำก่อนี่นี่กอไก่บอกว่าการ เริ่มก่ออิฐ อืม ขอขอบอกว่าการชน ขอข้อบอกว่า ตั้งแต่ เริ่มต้น ตำอิฐตำกอก็หมายความว่าตั้งแต่เฮ็ดที่แรก เฮ็ดที่แรกตั้งแต่เริ่มต้น ไปเรียนหนังสือตั้งแต่พ้อกันแต่ตำอิฐตำกอ พ้อกันตั้งแต่มือแรก หมายความว่าตั้งแต่เริ่มต้น ไปพ้อผู้สาวตั้งแต่พุ่น แต่ไปกรุงเทพที่แรกแต่ไปตำอิฐตำกอ นี่คือคำของอีสานแท้ๆ ตำอิฐตำกอ บ่แม่นตำกินเด้ นะครับ
ทำไมบอก
แปลเป็นไทยก็ว่าตั้งแต่เริ่มต้น มาขอสีบาทนี่
คือมาโดนเติบอยู่ใช่ไหม
คำว่าเงือก เงือกนี่ก็ <coughs> กอไก่ว่าหงายหลัง <coughs> เพราะ นั่งหลับ อันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน นั่งหลับนี่ แต่ว่าส่วนมากนั่งหลับมันสิฟุบทางหน้าเด่นบ่มันเงือกเด้ คือหมูบหรือฟุบ นะ ถึกหน่อยหนึ่ง ข้อที่สองขยับ อืม ขยับตัวถอยหลังในท่านั่ง อันนี้บ่น่า <laughs> ขยับตัวถอยหลังในท่านั่งนี่ บางสิ บ่แม่นนะครับ เออ ข้อข้อการยก ที่มีบางส่วนของสิ่งที่ยกอยู่ กับที่ การยกหรือว่าการเงือก ตั้งแต่สมัยก่อนน่ะบันไดขึ้นบ้าน เขาเจ้าสิเป็นบันไดที่กาดขึ้นเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นบ่ล่ะ เวลา สิหลับสินอนมีสายผูกใส่เฮือนบัดนี้ ซุกออกไปหรือว่าเงิก เฮ็ดให้มันยื่นออกไป น่าสิเป็นขอข้อ ข่อยก็ว่ามันข่อยลูกอีสาน อ่า สองพันล้านเปอร์เซ็นต์ <coughs> การเงือก เงือกเทอเลออันนี้ก็คือกันเด้ เห็นผู้สาวงาม ย่างมา เฮาหลงมักเขาตะโดนแล้ว เขามากับผัวเขา พอไปเหลียวเห็น เงือกนี่หมายความว่าเอียงมาทางหลังจักหน่อยเงือกเทอเลอเหลียวเบิ่งเขา นี่เงือกเทอเลอ ก็ตอบเป็นขอคอ เอ้า สุดท้ายคำว่างางบัดนี้ <coughs> คำว่างาง คือการกอไก่ การถาง <coughs> ขอขอ การถาง ขอข้อ รูปปั้น <laughs> ว่าซั่นโอ้ยเนาะ <coughs> การถาง เออนี่แขนเนาะ งางออกสิคือทาง ขันแม่นขานี่ก็ทางขาหรือ งางขา การงางคือการแยกออกจากกัน แต่ว่ามันสิไปเอิ้นแยกออกจากกันเนี่ย บ่ มันมันบ่ถือหมดซุอย่างเด้ถ้าอันไหนมันติดกันอยู่จังซี่ คือมือนี่ งางออก เนี่ย ขาอยู่นำกันนี่สองขา แยกออกจากกันเขาเรียกว่างางออกจากกันแต่ว่าคนสองคนอยู่นำกันนี่ ไปคนละทางนี่เออสิเอิ้นว่างางออกจากกันบ่ได้ <laughs> <laughs> เอาตอบให้แล้ว <laughs> คำอีสานขนานแท้มื้อนี้นะครับมาตอบ ให้ฮู้ เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้อรุ่นก็จะหาคำ อีสานโบราณมาเว้าสู่ฟังคือเก่า ขอบคุณหลายๆครับ